นี่นะครับบรรยากาศชายเลหาดเจ้านะครับเด็กมาเล่นทะเลแต่ไม่เล่นนะครับมานั่งเล่นเกมนะครับ เด็กมันมานั่งเล่นเกมทะเลทำไมครับเล่นที่บ้านก็ได้ ใช่ไหม เอาตาจ่อขนาดนั้นเลย เดินสิลูกน้ำมาเดินสิลูก เป็นนายเดินสิลูก เดินแบบเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยน้ำอยู่เนี่ยเดินไปไหนเนี่ย เดินดิเดิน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  เดิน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  กลับมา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 กลับ มานี่ เอ้ย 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 เดินกลับมาไม่เห็นเจอน้ำเลยอ่ะเดินลุยน้ำเดินลุยน้ำลุยน้ำ อ่ะกลับมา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 มีน้ำแล้วกลับมามีน้ำแล้วมีน้ำแล้วมีน้ำแล้ว เห็นไหมบอกแล้วมีน้ำเห็นไหม เอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแกจะจับฉันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาวิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเฮ้ย มานี่ลูกมานี่ลูก โอ้โห น้ำมาไหมน้ำมาไหม โอ้สุดยอดเลยมีน้ำด้วย โอเคเก่งมากลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย น้ำมาแล้วเว้ยน้ำมาแล้ว ไอ้น้ำมาแล้วเว้ยเฮ้ย ตรงนู้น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  เป็นไงเป็นไงเป็นไงเจ็บไหมเจ็บไหม ไม่เจ็บเท่าไหร่นะลูกโอเคนะ
เจ็บน้ำ
อ่ะก็เช็ดดิอ่ะมา ปึ๊บอ่าโอเค เหนื่อยไหม เป็นไงสบายใจไหมเนี่ย ร้อนไหม
ร้อนอะไร
ร้อนไหมลูก
เย็น
ร้อนมากเลยพ่อยืนร้อนเนี่ยจะเที่ยงแล้วลูกเอ้ย
แต่น้ำก็สูดหนูมันก็เลยมันเย็นน่ะ
เหรอ
น้ำมันสูดหนูอ่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ทะเลอะไรครับ
ทะเลหาดเจ้า ทะเลหาดเจ้า
ทะเลหาดเจ้านะครับ
พ่อยังทายอยู่เหรอ
เป็นนายเล่นอะไรอยู่ครับ
ทรายครับ ทรายตรงทะเล เดี๋ยวอัดคลิปให้พี่ดาดูนะ
อ่าอ่าบอกพี่ดาบอกพี่ดาดิอ่ะ
พี่ดา
อ่าหนูอัดคลิปให้พี่ดาดูนะ พูดดิ
เพื่อนเราอัดคลิปให้พี่ดาดูนะแขนหายไปแล้ว แขนหายไปแล้ว
เฮ้ยเห็นหายเพื่อนเพื่อน เห็นหาย
เฮ้ย ทรายมันโผล่
ไหน
นี่ก็
แขนหายเหรอ ไหนโชว์หน่อยแขนอยู่ไหนเนี่ย แขนอยู่ไหน
ข้างมือไง
แขนอยู่ไหน
ไม่มี น้ำทะเลมาแล้วสู้ได้เปล่าสู้ได้เปล่าเขา
แดดร้อนเราก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าพ่อยืนบังร่มให้เป็นนายนะครับดูเงาพ่อซะก่อน ดูเงาพ่อซะก่อนนี่ถ้าไม่ยืนบังเนี่ยแดดร้อนอย่างนี้เนี่ยพ่อต้องมายืนบังงี้
พ่อดูแขนหนูหาย
ยืนบัง
แขนหนูหายไป
ยืนบังให้เป็นนาย
พ่อแขนห
ฮะ
หาย
เฮ้ยแขนเป็นนายหายแล้วเนี่ยเอ้ย หายได้ไงเนี่ยเพื่อนๆไหนแขน
มีทราย ฝังเอง
ดูพ่อยืนบังให้โอ้ยน้ำทะเลมาแต่พ่อยืนบังให้นะเป็นเป็นเงาเลยใช่ไหมเป็นนาย เป็นเงาบังให้เป็นนายเลยเนี่ย
โอ้พ่อ
นี่พ่อเองนี่นี่เงาพ่อเงาพ่อ
พ่อขนาดขนาดน้ำทะเลยังสู้ทรายไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ นี่เงาพ่อนะครับเพื่อนๆ สองสามสี่ห้า โอ้เงาเงาเงาอุ้ยอุ้ย เงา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  ยืนบังให้เป็นนายนะครับพ่อร้อนหลังมากเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ เป็นนายสงสารพ่อป่ะเนี่ยมองพ่อหน่อย โอ้ย ร้อนมาก พอแล้วเร็ว ต่อไปต่อไปจะขี่อะไรครับ
ขี่กวางเรนเดียร์
ต่อไปจะขี่กวางเรนเดียร์ โอเคเพื่อนๆเป็นนายจะลงแล้ว ฟึบ กวางเรนเดียร์อยู่นี่ฟึบ อ่ะไปไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เดี๋ยวต้องถอดอยู่ดีอ่ะ อ่ะ เป็นนายจะขี่กวางเรนเดียร์นะขึ้นเองได้ไหมขึ้นเองได้ไหม
ไม่ได้
ขึ้นเองไม่ได้นะตอนนี้แล้วก็
แต่มันจะล้ม
อุ๊บ เอ้ย โอ้ยจับหัววางไว้นะจับหัววางไว้นะจับไว้นะ
โอ้ขี่กวางเรนเดียร์
โอ้ยเพื่อนๆนี่เป็นนายขี่อะไรครับ
ขี่กวางเรนเดียร์
กวางเรนเดียร์ โอ้โหเดี๋ยวพ่อต้องถ่ายรูปก่อนนะเนี่ย
ไม่เหลือตู้ขายแล้วอ่ะ
โอเคกวางเรนเดียร์จับดีๆเดี๋ยวล้มลูก กวางเรนเดียร์นะครับ แล้วต่อไปจะขี่อะไรไหม
หมา
ม้าตัวนู้นเหรอ ม้าตัวนู้นใช่ไหมเพื่อนๆม้าตัวนู้นนะ เวลาจะขี่ม้าตัวนี้ฟุ๊บ นายเดินไป
โอ้โห
นายเดินไปหาม้าสิ นายเดินไปหาม้าสิ
โอ้นี่มาเสียงอะไรเนี่ย
โอเค โอเคมานะ ขึ้นนะอุ๊บอุ๊บโอ้ยโอ้ย จับคอม้าไว้จับคอม้าฟุบจับคอม้าไว้
อันนี้อะไรอะสีน้ำดำอ่ะ
มันเป็นคอของม้าลูก มันเป็นคอของม้าลูก ตัวอะไรครับ
หมา
เมื่อกี้หนูว่าเหมือนขี่อะไรล่ะ เหมือน
กวาง
เหมือนขี่รถอะไรล่ะ เหมือนขี่รถไฟเลย นี่มันม้าไม่ใช่รถไฟนะลูก
ขี่รถไฟอยู่อ่ะ
เหรอโอเค เอ๊
ไฟอะพ่อ
ปล่อยใหญ่นี่อ่ะปล่อยใหญ่ ปล่อยใหญ่ ปล่อยใหญ่เจ้าไอ้เจ้า อ่ะแอคท่าดีๆโอ้โห อือหือ ปล่อยใหญ่ อุ้ย อ้าวจ้ะโอ้โห อุ้ย อือหือ อือหือ โอ้โห อ้าวอ้าวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะร้องไหมร้องไหมร้องไหมเจ็บไหม
ไม่ร้องไม่ร้อง ไม่เจ็บ
ปัดมือ อ่า เก่งมาก
เนี่ยเพิ่งหัวคว่ำ
ก็นั่นนะที่บอกแล้วค่อยๆทำไง
กลับไหมอ่ะ
ค่อยๆลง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 
ล้างขวา
ค่อยๆลง
อืม เอาขอแบ่งกันนะแค่นี้นะ
ก็ซื้อน้ำกาแฟโบราณกัน หนูกินไม่ได้หรอก กาแฟโบราณ อ่ะไปดูม้านี่ ไป เออดูดิอ่าใช่ใช่กวางเอาดูดิดูดิดูกวางดิ
มา
อ่าดูกวางดิ อ่า อ่าเดินมาค่อยๆเดินอ่ะ อ่า กวางตัวไหนดี เอ๊ะกวางตัวไหนดี เอาตัวไหนดี
หัวก็ไม่ได้เอาลงนะ
ขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นไหม
ขึ้น
อ่ะขึ้นโอเค บอกเพื่อนๆที่จะขึ้นอ่ะ
เพื่อนจะขึ้น
ขึ้นอะไร
ขึ้นมา
ม้าเหรอใช่ม้าเหรอตกลงม้าหรือกวางอ๋อม้านะโอเคอ่ะอ่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาจับ จับคอ โอ้โหเพื่อนๆ เป็นนายขี่อะไรอยู่ครับ
ขี่ม้า
โอ้โห ปล่อยใยด้วยควบม้าปล่อยใยฟู้ <laughs> ปล่อยใย
ขี่กวางอย่างเดียวอ่ะ
เออ เดี๋ยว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 พ่อถ่ายรูปแป๊บหนึ่งไหนพ่อสองสาม
เพื่อนๆครับวันนี้เราจะไปเล่นน้ำทะเลเรามาชายหาดที่แบบไม่มีคนเยอะมากๆนะคะที่เราเคยมาตอนเด็กนะคะ ไปไปชมกันเลยครับ เพื่อนๆหาดเจ้า
อันนี้ชื่อหาดอะไรครับ หาดเจ้าโอเค ดูที่เพื่อนๆดูมีชิงช้าด้วยเพื่อนๆอ่าที่ดูมีชิงช้าด้วยนะอ่ะเราจะไปเล่นน้ำทะเลกัน ร้อนเป็นนายก็ไม่กลัวนะ
ร้อนจะตาย ร้อนขนาดนี้
เดินไปเลยครับเดินไปเลยครับเดินไปเลยครับ เดินเลยครับ เดินเลยครับเดินเลยครับ เดินเลยครับเดินเลยครับเดินอีกครับ เดินอีกครับ อ่าเดินตรงนี้อ่าถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นี่นี่นี่ถอดไว้ตรงนี้อ่า โอเคไป เพื่อนๆไปเป็นนายเล่นน้ำทะเลดูนะ โอ้โห ไปได้อีกโอ้ยอย่าเพิ่งนอนดิเดินไปก่อนอย่าเพิ่งนอนเดินก่อนเดินเดินชมน้ำทะเลก่อน เดินไปก่อนเดินไปก่อน เนี่ยเดินไปดิเดินที่น้ำนี่เดินไปที่น้ำลูก นายเพิ่งเล่นสายลูกมาที่น้ำก่อนเออไปอีกไปได้อีก มันยังไม่ลึกลึกเดี๋ยวพ่อบอกเดินได้อีกเดินได้อีก
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ต้องกลัวดิเนี่ยดูเพื่อนดิ
อยากได้ไหม
อยากเล่นตรงนี้อ่ะโอเคเอาแค่นี้ใช่ไหม อ่ะปากลับบ้าน กลับบ้านไหม
ไม่อยาก
ไม่กลับ ไปดิมันมันร้อนลูก
อยากได้ตรงนี้
มาแล้วนะ มาแล้วนะ หนูไปอีกดิมันไม่โดนน้ำหนูเดินเข้ามาเข้าไปนั่งอีก ไปไหนลุกขึ้น ไปอีกมันไม่โดนน้ำไปอีก โอเคประมาณนี้แหละ
มานี้เหรอ
โอเค มายังมายังมายัง
ไม่เกิน ไม่เกิน มันโอ้
โอ้ โอ้โห เพื่อนลากอะไรมาด้วยโอ้ย โอ้ย เพื่อนเพื่อนทำอะไรเพื่อนทำอะไรโอ้โห ร้อนไหมลูก
ไม่ร้อน
ฮะ
ไม่ร้อน
หนูทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นทราย
มาแล้วนะน้ำมาแล้วนะ
โอ้ มันดูดมือหนูเลยอ่ะ มันดูดมืออ่ะมันน่า มันน่า
ชวนเพื่อนๆหน่อย ชวนเพื่อนๆหน่อยอ่ะเพื่อนๆเขาไม่รู้อ่ะ ชวนหน่อย
ลึกเกินไปหรือเปล่าเนี่ยพ่อ
ไม่ลึกพอดีกำลังพอดีนั่งได้นั่งได้ไม่ลึก เห็นไหมไม่มีแล้วเห็นไหม อยู่ที่ บ้านพักทหารนะครับทะเลหาดเจ้านะครับ จากรอบๆนะครับ ทะเลหาดเจ้านะครับ ครับ